กำเนิดเมนู แกงแกงแกงป่าติเถอะแกงแกงเผ็ดอ่าแกงเผ็ดปลาดุกนะคะก็คือใบยี่หร่า เกิดจากว่ามีใบยี่หร่านี่แหละก็เลยเดี๋ยวป้าดใบใหญ่ค่ะ ใบใหญ่มากเลย เกิดจากใบยี่หร่านี่แหละ ก็เลยมาเป็นเมนูนี้นะคะ เมนู แกง แกงเผ็ดปลาดุก นั่นต้นยี่หร่า ต้นยี่หร่าอยู่บ้านอยู่เถียงนาเฮานี่แหละ เกิดเองติเธอมันเกิดเองเนี่ยเนาะ เกิดเอง ก็เลยกลายเป็นเมนูนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เครื่อง เครื่องใส่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าอันผัก ผักมีมะเขือใบยี่หร่าแล้วก็ปลาดุก แล้วก็เครื่องแกง กำลังกำลังต้มกะทิ ต้มขั่ว พริกกับกะทิเนาะแกงกับกะทิ การ การที่อาหารสิอร่อยนี่ต้องไฟต้องลุกบึมบึมเสมอเนาะ ไฟต้องลุกดี ใส่ไฟฟืนธรรมชาติ ของเฮาเอง กาบไม้และไม้ยางนานะคะ นี่ก็ปลาดุกล้างเรียบร้อยแล้ว เมื่อเช้าก็พ่อติพ่อคุณตาเค็มเนาะคุณตาเค็มเป็นคนขันกะทิ ขันกะทิ เดือดปุดๆแล้ว ปิดฝาไว้เออ ใส่ปลาลงไปแล้วเครื่องแกงได้ที่ปิดฝาไว้ เร่งไฟขึ้น นี่คือขั้นตอนการทำค่ะ จะใส่เวลาบ่โดนเนาะเพราะว่าปลาปลาปลาดุกมันสุกง่าย ใบยี่หร่านี่พ่อบ่นี่ให้แกเก็บมาอีกบ่ พอเอาความเผ็ดเนาะเอากินเอากิน กินหอม กินหอมกับความเผ็ดกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้หุงข้าวเจ้าไว้ เด็กน้อยนี่ก็อยู่คนละมุมในเลือด นี่ก็อายหนึ่งนั่นกับพ่อใหญ่ <laughs> พ่อใหญ่บักหนึ่งอยู่ในห้องน้ำอายหนึ่งอยู่ทั้งป่า ต้องเอ็ดลุกมากินเขาอายนะ แล้วก็ อีกหน่อยก็ได้ที่นะคะอันนี้ บักฮุงกระดกดีดี ตำบักฮุงบ่สันเธอตำบ่ เว้นยังดำเนาะ แกงอันนี้ก็ละเมนูของเฮา มื้อเช้าคือจังเห็นอัน อันนั้นไปใส่ซั่นเด้ คือว่าอ้วนมันเทถิ่มก็บ่ฉันว่า จังหนึ่งมันอาจจะเทถิ่ม เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ได้ที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ